ดีค่ะ สวัสดีลูกดวงของแม่หมอคนสร้างกำลังใจทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวง pick a card นะคะว่า ผู้ที่ เลือกไพ่ในแต่ละกองเนี่ย นึกถึงคนที่เรานึกถึง แล้วก็เขานึกถึงเราหรือรู้สึกกับเราอย่างไร เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วนะคะตั้งจิตให้ดี เลือกนะคะกองที่1กองที่2หรือกองที่3เลือกเลขที่ชอบไว้ในใจแล้วก็นึกหน้าคนที่เราอยากจะถามนะคะ เมื่อนึกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาฟังคำทำนายนะคะใครที่ไม่อยากกอก็กดข้างล่างได้เลยแม่หมอจะขึ้นไว้ว่ากองที่1นาทีที่เท่าไหร่กองที่2นาทีที่เท่าไหร่นะคะโอเคเรามาเริ่มที่กองที่1เลยแล้วกันนะคะ คนที่เรานึกถึงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ก็คือเขาก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงนึกถึงเราแล้วก็มองเราในแง่ดี นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเอาง่ายๆว่าถ้าเรานึกถึงแฟนเก่าแฟนเก่าก็ยังคิดถึงยังนึกถึง นะคะยังแบบมีจิตใจที่ดีกับตัวเรานะคะแต่ถ้าเรานึกถึงเพื่อนที่ทะเลาะกันนะคะเราก็จะมองว่าเพื่อนก็นึกถึงเราเหมือนกันก็รู้สึกคิดถึงเราอยากจะคุยกับเราอยากจะดีกับเราเช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่กองที่1ถือว่าเขารู้สึกดีกับตัวเรานะคะ ถามว่าคนที่เรานึกถึงเนี่ยนะมันเป็นความทรงจำดีๆมันเป็นความทรงจำดีๆคืออย่างไรคืออย่างที่บอกไปนะคะถ้าเรานึกถึงแฟนเก่าก็แฟนเก่าก็ยังนึกถึงคุณยังคิดถึงคุณแต่ถ้าถามว่าจะได้กลับมาคบกันหรือเปล่าแม่หมอมองว่าก็คงไม่ได้กลับมาคบกันนะคะเพื่อนก็เหมือนกันอาจจะทะเลาะกันนานมากเขาก็ยังคิดถึงเราแต่ก็อาจจะไม่ได้กลับมาพูดคุยกับเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดอีกหนึ่งใบว่าสำหรับคนที่ทะเลาะกันถ้าเราไปขอโทษถ้าเราไปขอคืนดีเนี่ยนะไอคนที่เรานึกถึงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ก็คงยากนะคะก็คงยากเอาเป็นว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1เขาคนที่คุณนึกถึงเขาก็ยังนึกถึงคุณยังคิดถึงคุณแล้วก็มองคุณในแง่ดีอยู่เรื่องร้ายๆเขาก็คงไม่ได้มานั่งจำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันให้รู้สึกคิดถึงเขาในแง่ทางในหนทางที่ดีแล้วกันถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะโอเค ต่อมานะคะ ต่อมา คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนาะ ถามว่าเป็นอย่างไรนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2โอ้ ไพ่ดีมาก ไพ่ดีมากๆนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะ แม่หมอบอกแบบนี้เลยนะคะ ว่าคนที่เรานึกถึงเขาก็นึกถึงคุณเช่นกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาพูดคุย อยากจะกลับมาปรึกษา อยากจะกลับมามี connection มีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม คือถ้าคุณนึกถึงแฟนเก่าอะ บอกเลยว่าเขาก็คิดถึงคุณ ถ้าเขายังไม่มีใคร เขายังโสดอยู่ ใครที่คิดถึงแฟนเก่ากลับไปง้อได้เลยนะ มีโอกาสสมหวังสูงนะ ถ้าคนที่เลือกไพ่กองนี้ ใครที่ทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับพ่อแม่ นึกถึงเพื่อน นึกถึงพ่อแม่อยู่ เดี๋ยวก็จะดีกัน เดี๋ยวก็จะดีกัน ถือว่าเป็นไพ่กองที่ดีกองแบบสุดยอดเลยอะเนี่ย อย่างนี้เลยอะนะคะ เขานึกถึงคุณ เขาคิดกับคุณในทางที่ดีนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด มีเกณฑ์ว่าจะกลับมามีความสัมพันธ์นะคะ ลึกซึ้งกัน เป็นห่วงเป็นใยกัน ในฐานะอะไรก็ตามแต่ ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดี ถือว่าเป็นไพ่ชุดที่ดีนะคะ ใครที่นึกถึงแฟนเก่าและแฟนเก่าก็ยังโสด และตัวคุณเองก็ยังโสด ก็ขอให้สุขสมหวังแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นไพ่กองที่ดีกองหนึ่งเลยนะคะ ก็ลองทักไปพูดคุยลองไปให้โอกาสซึ่งกันและกันดูนะคะ ต่อมานะ ต่อมาไพ่กองที่3นะคะ สำหรับไพ่กองที่3นะ อ่ะ มา ถือว่าเป็นไพ่กองที่ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะคนที่คุณนึกถึง เขาก็รู้สึก แบบไม่ได้รู้สึกดีกับคุณสักเท่าไหร่อ่ะ นะคะ ไม่ได้รู้สึกดีกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่มันจะดีขึ้นด้วย มันมีแต่จะแย่ลง ยกตัวอย่างคุณนึกถึงแฟนเก่า แฟนเก่าเขาก็อาจจะนึกถึงคุณ แต่เขาก็จะนึกถึงคุณประมาณว่าโห ดีแล้วที่เลิกกัน เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเยอะ เจอสิ่งดีๆที่ดีกว่าเยอะ หรือคุณนึกถึงคนที่กำลังคุยอยู่ นะคะ หรือกำลังจีบ กำลังสนใจ เขาก็ไม่ได้คิดดีกับคุณ เขาก็อารมณ์ประมาณว่า โหมีคนดีๆให้เขาเลือกเยอะ คุณเป็นแค่ตัวเลือกเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แบบเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่ได้สนใจ นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่กองที่แย่นะคะคนที่เรานึกถึงเขา มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับเราไม่มีความจริงใจกับเรานะคะหรือถ้าเกิดเป็นเพื่อนนึกถึงเพื่อนแล้วมาได้ไพ่ชุดนี้ก็คือเพื่อนเหมือนแบบ รู้สึกว่าการที่ไม่มีเราหรือการที่ เดินออกจากไปจากเราหรือทะเลาะกับเราเนี่ยมันรู้สึกดีกว่าแล้วก็ยังมีความโกรธมีความเกลียด นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่แย่เนาะนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ทำดีของเรานะคะเราทำดีต่อไปต่อให้เขาไม่ได้ดีกับเราหรือเขาจะมารู้สึกยังไงกับเราก็ปล่อยเขาไปนะคะแต่ตัวเราทำของตัวเราให้ดีไม่เดือดร้อนใครก็เพียงพอนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนที่ได้ไพ่กองที่3ด้วยก็ถือว่าเป็นไพ่กองที่แย่แต่แม่หมอเชื่อว่าแย่แค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวทำของตัวเองให้ดีที่สุดทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้นเพียงพอแล้วนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้กดคอมเมนต์ไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีจ้า